สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมการทำงานของ StarAirSound นะคะ Toyota Camry ปี 2013 คันนี้ลูกค้าแจ้งว่าแอร์เย็นซ้ายขวาไม่เท่ากันนะคะ ลูกค้าอนุมัติให้เราถอดคอยล์เย็นออกมาเช็คสภาพนะคะ ก่อนลงมือปฏิบัติงานเราจะทำการคลุมผ้าเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนต่างๆ ค่ะ เมื่อช่างถอดคอนโซลออกมาแล้วนะคะ เราจะนำมาวางไว้บน shelf ตามมาตรฐานค่ะ แยกตัวคอยล์เย็นและวาล์วฉีดน้ำยาแอร์ออกมาแล้วนะคะ วาล์วฉีดน้ำยาแอร์จะทำหน้าที่ลดแรงดันในระบบค่ะ เคสเปลือกตู้แอร์ที่ถอดออกมาเราจะนำมาล้างทำความสะอาดให้ด้วยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเช็ครั่วคอยล์เย็นนะคะ คอยล์เย็นรั่วนะคะ คอยล์เย็นรั่วต้องเปลี่ยนใหม่นะคะ ลูกค้าอนุมัติให้เราเปลี่ยนคอยล์เย็น วาล์วฉีดน้ำยาแอร์และกรองอากาศแอร์ค่ะ ภาพคอยล์เย็นเก่าใหม่ วาล์วฉีดน้ำยาแอร์เก่าใหม่ และกรองอากาศแอร์เก่าใหม่ เราจะส่งให้ลูกค้าดูทางบ้านเขียวนะคะเราติดตั้งทำฟองน้ำเคสเปลือกตู้แอร์ให้ใหม่ด้วยนะคะ ประกอบตัวคอยล์เย็นเข้ากับเซตตู้แอร์เสร็จเรียบร้อยนะคะ เมื่อประกอบเสร็จเราจะทำการ vacuum เพื่อดูดความชื้นออกจากระบบค่ะ ภาพนี้จะเป็นภาพ Data เพื่อดูอุณหภูมิหน้าคอยล์เย็นนะคะ เคสนี้ test ระบบแล้วแอร์เย็นฉ่ำตามมาตรฐานค่ะ ก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้าเราจะทำการพ่นฆ่าเชื้อด้วยน้ำยามาตรฐานจากอังกฤษค่ะ